ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวร่วงลงมานะครับก็ต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0019 บาทนะครับสำหรับในส่วนของจุดการอัปเดตของเรานะครับก็ได้มีการอัปเดตแนวรับ 2 จุดนะครับที่ราคา 0.0026 บาทนะครับและราคา 0.0022 บาทนะครับซึ่งกราฟก็ปรับตัวลงมาได้นะครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับก็ในส่วนของราคาของเหรียญ Luna Classic ปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0023 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของการปรับตัวของกราฟจะปรับตัวไปยังทิศทางไหนต่อนะครับมาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็เดี๋ยวจุดนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นจุด แนวรับแนวต้านนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับกันเลยนะครับสำหรับแนวรับจุดที่1นะครับของ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับครับก็มี 2 จุดแนวรับนะครับสำหรับ Luna Classic นะครับครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับมาอัปเดตในส่วนของจุดแนวต้านนะครับสำหรับฝั่งแนวต้านก็จะมีจุดแนวต้านจุดที่1นะครับที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับแนวต้านนะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของการปรับตัวของกราฟของเทรนขาขึ้นนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของราคามีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0026 บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของการปรับตัวของราคานะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาข้ามในส่วนของจุดแนวต้านที่ 0.0026 บาทนะครับขึ้นมานะครับเป็นจุดแนวต้านจุดที่1นะครับและจะผ่านแนวต้านจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0029 บาทนะครับก็จะวิ่งตามเส้นสีขาวนะครับก็ขอให้ราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับในส่วนของกรอบของเทรนขาขึ้นนะครับครับในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับยังมีแนวโน้มปรับตัวลงมาอีกนะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของกรอบราคาของ Luna Classic นะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับราคาก็จะวิ่งตามเส้นสีขาวนะครับ ผ่านในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับที่ราคา 0.0022 บาทนะครับและร่วงลงมายังจุดแนวรับจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0015 บาทนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ จุดแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับก็จะมีจุดเส้นสีขาวประมาณราคา 0.0017 บาทนะครับ เป็นจุดเส้นตัดนะครับเส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตีเส้นให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ประมาณเส้นสีแดงนะครับเส้นนี้นะครับ ราคาก็อาจจะร่วงลงมานะครับและปรับตัวขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของจุดนี้นะครับสามารถผ่านแนวรับที่ราคา 0.0022 บาทลงมาได้นะครับ ก็จะมีแนวเป็นเขาเรียกแนวเส้นสามเหลี่ยมนะครับสำหรับ จุดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นและเทรนขาลงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับจุดนี้ผมก็มองว่านะครับราคาก็อาจจะ ปรับตัวลงมานะครับยังจุดแนวรับที่ 0.0022 บาทนะครับและหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ปรับตัวลงมาแล้วนะครับราคาก็อาจจะทำเทรนขึ้นใหม่ๆนะครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่ 0.0026 บาทนะครับก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic จะสามารถปรับตัว ขึ้นมายังแนวต้านได้หรือเปล่านะครับก็ในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับจุดนี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตของเรานะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับ จุดนี้นะครับคนละ1ไลค์ก็ยังดีนะครับกดติดตามกดแชร์นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ โอเคนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คริปโตมูลก็สวัสดีครับ